สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า วันนี้ เฮามาหยังเฮามาถึงวัดล้านขวดเนาะ พามาตะลุยวัดล้านขวดเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ มาบุกวัดล้านขวด สมคำซาคำลือคำเว้าว่ามื้อนี้ก็มาฮอดแล้ว สมค่ะสมสม สิพาตะลุยเด้อค่ะเด้อมื้อนี้สิพาตะลุยเบิ่งว่า วัดเพิ่น ที่ว่าวัดล้านขวดนี่ที่เขาเอิ้นว่าวัดล้านขวดนี่เขาเอิ้นเพราะอีหยัง เป็นเพราะอีหยังถึงต้องเอิ้นว่าวัดล้านขวดเนาะ สิพาตะลุยเบิ่งค่ะมื้อนี้ว่าคำว่าวัดล้านขวด หมายความว่าจังใดล่ะเป็นหยังคือต้องเอิ้นว่าวัดล้านขวดเนาะค่ะเนาะ สิพาลุยเลยค่ะ อ่ะ หม่องแรกที่เฮาพาสิพาเขามาเบิ่งก็คือศาลากลาง น้ำเนาะ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างมันได้เป็นขวดไปเลยค่ะเด้อก็คือทั้ง กำแพง เสา คือประดิษฐ์ทั้งขวดไปเลยกะผู้จัดการลองหันไปรอบๆเบิ่งภาพเป็นยาง ย่างเขามาค่ะย่างเขามาที่กสิเป็นมีปลาพร้อม ศาลากลางน้ำเพิ่นก็สิมีปลา ไว้ให้ คนที่มาท่องเที่ยวได้ให้อาหารปลานำมีอาหารปลาไว้บริการพร้อม บูชาอาหารให้ปลา ต่อไปก็สิเป็นพระ
มาไหนแม่
ประธาน ที่เห็นอยู่นี่คือการเฮ็ดขวดไปเลยค่ะอันนี้คือเป็นขวดไปเลย
เอาข้างหลังนะกล้องหลังนะ
เขามาข้างใน ก็เป็นขวดคือเก่าเด้อค่ะแล้วก็คือว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นขวด ประดิษฐ์ด้วยขวดทุก อย่างเลยทั้งฝาผนังทั้งเสา เป็นขวดน่าสิเป็นขวดกระทิงแดง แม่นบ่ ขวดกระทิงแดงขวดเบียร์เป็นขวดเบิดเลยค่ะ ออกมาข้างในก็สิได้ไหว้พระท่านประธานพระประธานอยู่ มาถึงแล้วเราก็ต้องไหว้พระ วันนี้เป็นจุดแรกเลยค่ะที่ว่า มาแล้วก็ ต่อไปก็สิเป็น เดี๋ยวย่างไปย่างไปข้างนอก วัดล้านขวดขนาดเมรุเพิ่นก็ยังเป็น ขวดด้วยค่ะเด้อเป็นขวด ศาลาพักญาติ ก็ขวด ก็คือเอาขวด ประดิษฐ์ประดอยไว้เบิดเลย กุฏิศาลา หอระฆังก็เป็นขวดค่ะ พี่น้องพี่น้องวัดล้านขวดห้องน้ำก็เป็นขวดด้วยค่ะ ห้องน้ำก็เป็นขวด สมกับคำว่าล้านขวดอยู่ค่ะ เพราะว่าอีหยังก็เป็นขวดเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง หม้องนี้อีหยังเจดีย์บ่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใกล้ๆ อันนี้ เป็นหอระฆังค่ะห้องนี้เป็นหอระฆัง หอระฆังแล้วก็เป็นหอฉันบ่ หอระฆังหอฉันก็เป็นขวดเด้อค่ะเด้อตัวนี้ก็เป็นขวดคือกัน หอระฆังหอฉันเป็นขวดหม้องนี้ก็ เป็นศาลาอเนกประสงค์ ศาลาอเนกประสงค์กับขวดคือกันค่ะ ประดิษฐ์ประดอยประดับไปด้วยขวด ที่เห็นอยู่นี่ขวดเบิดเด้อค่ะเนี่ยวัดล้านขวด ตรงนี้เป็นเจดีย์ใช่ไหม สรีระร่างพระครูวิเวกธรรมจารย์ หลวงปู่รอด อ๋อหม้องนี้เพิ่นเป็นศาลาไอ อดีตเจ้าอาวาส อดีตเจ้าอาวาสวัด ผู้ที่เพิ่นก่อตั้งวัดล้านขวดเนาะค่ะเนาะหม้องนี้ก็คือเพิ่นสิให้เฮานี่เขาไปสักการะ สรีระร่างของหลวงปู่เพิ่น เป็นขวดเบิดเลยค่ะ นี่ก็ขวด เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปสักการะ พาเขาไปข้างใน อ๋อค่ะพอดีเข้าไปแล้วพอดีเพิ่นปิดประตูเนาะบ่สามารถเข้าไป สักการะสรีระได้ ก็เลยต้องย่างอ้อมไปเรื่อยๆตอนนี้ที่แนมเบิ่งห้องน้ำก็เป็นขวดเมรุก็เป็นขวด ศาลากุฏิ หอฉัน หอระฆังเป็นขวดเบิดค่ะ บริเวณวัดสะอาดดีตัวละเนาะ ตอนนี้ก็ย่างครบซุหม่องละ เป็นขวดเบิดซุหม่อง เป็นขวดแม้กระทั่งประตูทางเข้าค่ะ ประตูทางเข้าก็ขวดเด้ ประตูทางเข้าก็เป็นขวดคือกัน กะมื้อนี้ที่ว่ามาตะลุยวัดล้านขวดกะน่าสิเบิดเท่านี้เนาะ เดี๋ยวกะฝากติดตามคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อว่าสิพาไปไส ส่วนมื้อนี้วัดล้านขวดกะมีส่ำนี้ล่ะ ถ้าผู้ใดอยากสิมาหรืออยู่ละแวกแถวนี้อยากสิมาเที่ยวก็มาเด้อค่ะเด้อ แนะนำอีกวัดหนึ่งวัดล้านขวด วันนี้พอแค่นี้ สวัสดีค่ะ